เอาละครับคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่สู่รายการ victorycast กันอีกแล้ว เช่นเคยนั่นเองสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูกับ map Redstone กันอีกแล้ว เช่นเคยเย้ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในโปรเจกต์ของวงจรสุดเจ๋งกันนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามี map มานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านนั่นเองนะครับซึ่งขนาดของบ้านเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 11 คูณ 11 ด้วยกันนะครับแต่ว่าคนสร้างนะฮะเขาไม่ได้เขียนใน description ว่า map นี้เนี่ยมันอยู่ในเวอร์ชันเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น map นี้นะครับผมเลยเล่นอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.12.2 นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกนะครับที่ไม่บอกเวอร์ชันด้วยนะฮะแต่ดีที่เราสามารถที่จะเล่นได้แต่เวอร์ชัน 1.12.2 ขึ้นมานั่นเองนะฮะถ้าเกิดต่ำกว่านั้นอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจด้วยกันนะครับซึ่งขนาดของบ้านนะฮะที่มีขนาดอยู่ที่ 11 คูณ 11 นั่นเองนะฮะไม่มีด้านไหนด้านใดนะครับที่ยาวมากกว่านั่นเองนะฮะไหนลองนับดูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 จริงๆนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอเคนะครับเท่ากับว่าเป็นขนาด 11 คูณ 11 นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่บนเกาะลอยฟ้านะฮะเหมือนกับว่าแบบนี้เนี่ยจะถูกสร้างออกมานะครับแล้วก็อยู่บนเกาะลอยฟ้านั่นเองนะฮะไม่ได้อยู่บนพื้นซะด้วยนะครับส่วนมากเขาชอบทำแบบในรูปแบบนี้ซะมากกว่านะครับสำหรับใครที่ต้องการนะฮะก็สามารถใช้ในส่วนของ World Edit นะฮะหรือว่าจะใช้เป็นโปรแกรมนะครับเพื่อทำการดึง map เนี่ยไปอยู่ใน World ปกติได้เลยนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง และตอนนี้นะครับพี่วิกมีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast X2 นั่นเอง ซึ่งภายในช่องนั้นนะครับเราจะเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม Minecraft อย่างแน่นอนเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูต้น map กันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีการบอกชื่อ map นะฮะคือจะเป็น 11 คูณ 11 นะครับ Prison House นะครับ by นะครับก็มีเครดิตด้วยนะฮะอันนี้คืออะไรวะน่าจะเป็นหัวนะฮะของผู้สร้างนั่นเองนะครับด้านข้างนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเครดิตนั่นเองนะฮะก็บอกอะไรต่างๆนานานะครับเป็นรูปแบบของ redstone นะครับแล้วก็มีการบอกตนเองด้วยว่าตนเองมาจากประเทศอะไรโอ้โหโคตรเท่เลยนะฮะแล้วก็มีการบอกเครดิตด้วยนะครับโอเค ด้านซ้ายมือของเรานะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีหมีขั้วโลกอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วมันอยู่บนเนี้ยนะ <laughs> อยู่บนนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้โหไม่มีหิมะเลยร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเขาบอกว่า put item ที่นี่ put item นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการคลิกขวาที่ stone slab นะฮะหลังจากนั้นก็ทำการโยนไปนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นนี่ระบบมันก็จะเปิดขึ้นมานั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูบ้านกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูระบบกันเลยดีกว่านะครับซึ่งอันนี้จะเป็นระบบโดยรวมนะฮะที่อยู่ด้านล่างบ้านนั่นเองนะครับโอ้โห ก็ถือว่าเยอะมากๆนะฮะ มีบล็อก redstone มี redstone นะฮะ มี redstone torch นะครับ โอ้ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ ผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นห้อง enchant ของแน่นอนนะฮะ confirm เลยนะครับ ด้านหลังนี้มีอะไรด้วยนะฮะ เยอะแยะดีไปคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันเลยดีกว่านะครับ เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าท้องฟ้ามันมืดๆนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝนตกแน่ๆเลยนะฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำการเอา weather clear ไปก่อนละกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาลงมาด้านล่างนะฮะ เอ๊ะแต่ก่อนนะ รู้สึกผมงงๆนะฮะ ผมงงว่าแล้วเกิดลงมานี้มันคือจุดหลอกของเราหรือเปล่านะครับ เพราะเนื่องจากว่าหน้าบ้านเนี่ยมันก็มีปุ่มเหมือนกันเว้ยคุณผู้ชม ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองกดปุ่มดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เอานะ 3 2 1 let's go <laughs> Oh my god สรุปแล้วมันก็คือจุดหลอกนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเราลงมาตรงนี้แหละถูกแล้วนะครับ โอเค มีปุ่มกดตรงนี้นะฮะ เพื่ออะไรเอ่ย น่าจะปิดประตูมั้งฮะคุณผู้ชม ใช่จริงๆด้วยนะครับ อ้าว แล้วถ้าจะปิดตรงนั้นแสดงว่าตรงนี้เราก็มาไม่ได้เหรอฮะคุณผู้ชมไหนลองดิ อันนี้เอาลงมา อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะฮะ โอเค เข้ามาในบ้านเรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะปิดประตูมันยังไงฮะ นี่ปะ ไม่มี นี่ปะ ไม่มี เนี่ย เงียบนะฮะ อันนี้ล่ะ ใช่ปะ อันนี้ปะ ปุ่มนี้นี่เองนะครับ เวลาที่พวกแกอยากรู้ว่าปุ่มไหนเนี่ยที่มันมีระบบ redstone ใช่ปะถ้าเกิดสมมุติว่าปุ่มไหนที่มันไม่มีระบบ redstone นะฮะ เสียงน่ะมันจะเป็นเสียงกดปุ่ม button แบบปกติกากๆเลยนะฮะ แต่เกิดอันไหนที่มันมีระบบเนี่ย มันจะมีเสียงระบบ redstone นะคุณผู้ชม เหมือนกับพวกกลไกแรมนองนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยพวกแกสามารถทำการฝึกทักษะได้นั่นเองนะครับ พอเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจอในส่วนของชุดนะฮะ แล้วก็มีเตาผิงด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นโซนเหมือนกับต้นไม้นะฮะ มีโซนดินด้วยนะครับ อยู่ตรงมุมบ้านนั่นเองนะครับ เป็นเตียงนอนนะครับ แล้วก็มีกล่อง chest โอ้แหลกแหลกแหลกนะฮะ มีกล่อง chest นะครับ แล้วก็มีเตาเผานั่นเองนะครับ ซึ่งภายในเตาเผาเนี่ยก็จะมีบล็อก coal นั่นเองนะฮะ ไม่ใช่แร่ coal ธรรมดานะ อันนี้เป็นบล็อก coal เลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นมุมกินข้าวนะฮะ อันนี้มีของเล่นนะฮะคุณผู้ชม เป็น item นะครับ ก็จะมีในส่วนของดาบ diamond นะครับ แล้วก็ลูกธนูนั่นเองนะครับ แล้วก็มีชุดด้วยนะฮะ ถ้างั้นขอโดหน่อยนึงละกันนะฮะ โอเค ปุ๊บเข้ามานะฮะ เอ้ย เราได้ safety นะฮะ รู้สึกว่านี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เราให้นะนายนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ใส่ชุดทองเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ไอ้ปุ่มพวกนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะฮะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยมี โอ้ my god ปุ่มนี้มีอะไรด้วย คืออะไรอ่ะ โอ้ holy shit โอ้โห เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาชุดนายขึ้นไปนะ โอ้ยไม่นึกไม่ฝันนะฮะไอผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะมีชุดซ่อนอยู่นะฮะเอาคืนไป แล้วก็เอาคืนไปนะฮะไอเทมพวกนี้นี่เราก็ทำการเคลียร์ออกไปได้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นชุด diamond นั่นเองนะครับโอ้โห ผมก็ไม่รู้นะครับโอเคเก็บมาเรียบร้อยนะฮะทำการใส่ไป <laughs> เฮ้ยผมรู้แล้วตรงนี้เราจะใส่อะไรดีนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> โอ้โห โคตรเท่ไปเลยนะครับโอเคอันนี้เราก็สามารถเก็บได้นะฮะ เห็นนะเอ้ยก็ถือว่าเจ๋งนะฮะคุณผู้ชมอ่ะปิดไปแล้วดูซิโอ้ ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะฮะปุ่มอื่นมีไหมไม่มีแล้วนะครับมีแค่ปุ่มนี้เท่านั้นนะครับแต่เหมือนกับว่ามันจะเด้งขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะครับโอเคใต้นี้มีอะไรไหมลองดูซิมีปะเงียบ เงียบ อันนี้ก็เงียบนะฮะอันนี้ล่ะมีไหมเงียบนะฮะด้านนี้มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีนะฮะอันนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับรั้วนั่นเองนะครับโอเคเงียบไปเฮ้ยอันนี้น่าจะเงียบแล้วนะครับและปุ่มนี้ล่ะเฮ้ยอันนี้มีระบบว่ะเฮ้ยโอ้โห นี่ไงฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันต้องลงมาด้านล่างแน่นอนนะครับมีปุ่ม button ปิดด้วยนะฮะเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะเป็นห้องทำการ enchant นั่นเองนะฮะอย่างที่เราเนี่ยได้ดูตั้งแต่ข้ามต้นไปนะครับว่ามันมีบล็อกหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่ะมันจะเป็นพื้นที่ทำการ enchant เลยนะครับนี่นะสามารถสั่งขึ้นสั่งลงได้นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวดูซิว่า enchant ได้ไหมenchant ได้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้หรือว่ามันเกะกะก็สามารถที่ทำการให้มันลงไปได้นั่นเองนะครับด้านนี้มันจะเป็นเหมือนเครื่องปรุงยาคุณผู้ชมอู้ยังไม่มีอะไรเลยนี่ว่าเดี๋ยวลองทดสอบกันนะฮะ เงียบเฮ้ยไม่เหมือนมีเสียงอยู่เหมือนมีเสียงอยู่เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง เงียบเงียบเฮ้ยมีระบบมีระบบมีระบบอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะในนี้มีอะไรป่ะเอ้ยมีของอยู่ฮะเอ้ยปากกโฮมาเฉยเลยนะฮะในกล่องนี้จะมีในส่วนของขวดน้ำนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นขวดน้ำนะฮะที่ใช้ไปแล้วนะครับอันนี้ล่ะเฮ้ยไหนดูสิเฮ้ยเจ๋งว่ะคุณผู้ชมโอ้ นี่ไงเอ้ยโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเอามาดีไหมเหมือนกับว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาในการเผานะฮะเฮ้ยได้อยู่นี่ไงได้สุก้ามาด้วยนะฮะ นะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นสายสำหรับใครที่อยากทำการปรุงยาอะไรนองนี้นะฮะคือสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็มีน้ำให้ด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่าเจ๋งดีว่ะคุณผู้ชมน่าจะหมดเพียงเท่านี้มั้งคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะครับไม่น่าจะมีอย่างอื่นแล้วนะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาของยัดไว้ในนี้ก่อนละกันนะครับนี่ทำการยัดไว้เลยนะฮะโอเค อันนี้เราก็มีแค่อุปกรณ์เท่านั้นนะฮะเบื้องต้นมากๆนะครับโอเคผมคิดว่าบ้านหลังนี้ก็น่าจะมีระบบ redstone ประมาณนี้นั่นเองนะฮะเอ้ยมันก็ถือว่าเจ๋งนะเว้ยคุณผู้ชมถึงจะมีน้อยนะฮะแต่ว่าก็มีนะ โอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกว่าด้านบนนี้มันไม่มีอะไรเลยเหรอมันไม่มีของเล่นเลยเหรอฮะผมนึกว่าด้านบนมันจะมีของเล่นให้เรานะฮะแต่ที่ไหนได้ฮะคุณผู้ชมด้านบนไม่มีอะไรให้เราเล่นเลยนะฮะโอ้โหโคตรเสียใจมากนะครับไอเราก็นึกว่ามันจะมีของอะไรให้เราเล่นนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับภายในวันนี้นะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะสำหรับบ้านระบบ redstone ขนาด 11x11 นั่นเองเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าสำหรับภายใน map นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ map นี้แล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยอย่าลืมติดตามกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมให้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับพี่วิกก็มีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast X2 นั่นเองภายในช่องนั้นเราจะเล่นเกมอื่นที่ไม่ใช่เกม Minecraft อย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้ victorycast ก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย